วันนี้ครับเราได้เชิญเจ้าของร้านตัดฉลองพระองค์นะครับตัดเสื้อส่วนพระองค์มาคุยกับเราด้วยครับ
โอ้โ
ถึงฝีมือ
ดีจังเลย
ฮ
การตัดเย็บที่ประณีตและที่สำคัญครับจะได้ฟังเรื่องราวของพระองค์ท่านด้วยนะครับ
โอ้โฮ เป็นโอกาสดีมาก
รออยู่ด้านนู้นแล้วครับ
ๆเลยค่ะงั้นคุณ
ค่ะ
อ่า
แอดเชิญก็ได้ เดี๋ยวเราสองคนก็จะ จะดูแลทุเรียนให้เองค่ะคุณแอด
อ่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ แขกรออยู่แล้วค่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะสองคู่
โอ้ ได้เลยเสร็จโจรแน่นอน
เดี๋ยวมา
เชิญค่ะแขกแขกรอแล้วคุณแอดแขกรอ
เราอย่าลืมเลือกไปรษณียบัตรด้วยนะครับ
ได้ค่
แล้วเชิญเลย
ครับ
ะ
ค่ะเอาอะไรคุณค่ะเชิญค่ะคุณเอาอะไรดีคะ
อยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวไปคุยกับท่านเลยนะครับ
อืม ขออันนี้ค่ะ
อืม หอมจริง ๆ
และที่นั่งอยู่กับผมครับคือคุณสมภพหลุยล่าประเสริฐครับเจ้าของร้านห้องห้องเสื้อยูไลนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ครับผมคุณสมภพนี่ถือว่าได้ตัดชุดฉลองพระองค์ของในหลวงของเรามาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ
ครับ สี่สิบแปดปีพอดีครับ
สี่สิบแปดปีแล้ว
สี่สิบแปดปี
นะครับตั้งแต่รุ่น
คุณพ่อ
คุณพ่อเลยใช่ไหมครับแล้วตัวคุณสมภพเองนี่มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดถวายงานพระองค์ท่านนี่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุสิบแปดย่างสิบเก้า
โอ้โหยังหนุ่มฟ้อเลยนะฮะ
ครับ
ครั้งแรกนั่นคือได้ทำงานส่วนไหนฮะ
เอ่อ
ต้องต้องวัด
ครั้งแรกที่ได้เข้าเฝ้า
พระองค์ ใช่ครับ
ได้ได้กราบบังคมทูลได้เข้าเฝ้าเมื่อ ได้ได้วัดองค์ก่อน
ครับ
วัดฉลององค์วัดวัดองค์วัดตัวฮะ
ครับผมตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับตอน
โหตื่นเต้นมาก
อืม
คิดไม่ถึงว่าจะ มีได้โอกาสได้
ครับ
เข้าเฝ้าและสัมผัสองค์ท่าน
ครับได้มีโอกาสใกล้ชิดแบบนี้
อาชีขนาดนี้
ใช่ไหมครับนึกดูคนที่เป็นหนุ่มอายุเพียงสิบแปดเท่านั้นตอนประสบการณ์ในการ ตัดเย็บเสื้อผ้าหรือการ วัดตัวอะไรต่างๆของของคุณสมภพนี่ ตอนนั้นทำงานมานานยังฮะ
ตอนนั้นแค่เพิ่งเริ่มต้นนี่ครับ
เริ่มต้นเท่านั้นเอง
เริ่มต้นนั้น
นะครับก็กว่าสี่สิบแปดปีคงจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เล่าให้เราฟังได้เยอะทีเดียวพระอัจฉริยภาพของพระองค์การออกแบบนี้ทรงออกแบบฉลองพระองค์เองไหมครับ
ส่วนมากท่านจะออกแบบสององค์เอง
ครับ
โดยเฉพาะพวก อย่างชุดพระราชทาน
ครับ
ที่เราได้ประชาชนชาวไทยที่มีทุกวันนี้นะฮะ
ครับ
ก็เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมไม่ได้เข้าเฝ้า
ครับ
แบบอยู่ครั้งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับ
ครับ
ท่านก็รับสั่งให้ ตัดเป็น เสื้อแบบ มีคอคอตั้งแล้วก็
ครับคอตั้งขึ้นครับ
ตั้งขึ้นแล้วก็เป็นแขนยาวแล้วก็มีกระเป๋าใน
ครับ ครับ
แล้วก็ไปลำรองปล่อยชาย
ครับผมนี่คือภาพที่ร้านยูไลที่ซอยศาลาแดงสีลมเนี่ยนะฮะครับนี่เป็นร้านปัจจุบันนี้
ปัจจุบันเนี่ยซึ่งซึ่ง
ครับผม
ขยายเพิ่งทำใหม่เมื่อกับต้นปีใหม่เนี่ย
ครับครับผมเอ่อที่บอกว่าเสื้อพระราชทานที่ตอนนี้เราใช้กันแพร่หลายเนี่ย
ครับ
คือมาจากที่พระองค์ท่าน
สุคนให้คิด
ทรง ออกแบบ
ออกแบบ
ครับบอกว่าทำเป็นคอตั้งเลยครับตอนนั้นแล้วก็
มาตั้งแล้วก็มีกระเป๋าเจาะข้างบนมีกระเป๋าล่างสองใบและมีกระเป๋าใน
ครับ ครับ
ก็ใส่ของใส่พระอะไรได้
ครับผมแล้วก็แขนสั้นแขนยาวตอนนั้นคือ
คือ
มี ทรงทรงออกแบบไว้เลยไหมครับ
ออกแบบไปเลยฮะ
ครับผม
แล้วก็ต่อปัจจุบันมาก็เป็นปกเชิ้ตเป็นแบบซาฟารีแขนสั้นยาวสั้นก็ทรงใช้อยู่
ครับ ครับผม
ครับผม
ทรงใช้ฉลองพระองค์ที่ตัดไว้เนี่ยเป็นเวลานานไหมครับถึงเปลี่ยนทีหนึ่ง
โอ้ถ้าที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ก็บางองค์กว่าสิบสองปี
โอ้โห
ถึงสิบห้าปี
สิบสิบกว่าปีเลยเหรอครับ
สิบกว่าปี
ยังคงใช้อยู่
ใช้อยู่ต้องใช้โปรดอยู่ครับ
คุณคุณ ครับผมคุณสมภพทราบนี่เพราะว่าที่ที่พระองค์ท่านยังทรงทรงใช้อยู่ถึงเวลาสิบกว่าปีนี้ทราบเพราะว่ามีการนำมากลับมาที่ร้านนะครับกลับมา
เชิญเชิญไปที่ร้านที่จะมาซ่อม
คือบางตัวถ้ารักมากเนี่ยผมก็ไม่ทิ้งเหมือนกันครับก็เสียดาย
อ๋อครับครับ
บางทีก็สอยเองก็มีนะครับถ้ารูไม่ใหญ่มากแต่ถ้าเกิดเป็นรูใหญ่ก็ก็ในตำแหน่งที่ที่
อ๋อครับ
ก็ พอจะหลบได้ก็อาจจะไปให้ที่ร้านเขาทำแต่พระองค์ท่านนี่ มีรูก็
ใช่บางองค์ก็ยังชุนซ้ำสองสามครั้งก็มี
เชิญมาที่ร้าน แล้วครับ
ครับ สององค์บางองค์ก็ชายเชยก็
ครับ
ถูกสุนัขท่านทองแดงท่านกัดลอยขาดก็ยังชุนซ่อมถวายท่านตลอดท่านทรงโปรดสององค์เก่ากับตะเภาเก่า
อ๋อ เหรอครับ ครับ
มากมากมากเลย
เหรอครับ
ในในระยะที่ช่วงเย็นๆเนี่ยที่ท่านจะทรงเล่นกับสุนทองแดงกันเนี่ยสุนัขท่าน
ครับ
ท่านไม่ใช้ของใหม่
ครับ
ท่านจะทรงโปรดใช้ของเก่าสององค์เก่า
ครับพอจะทราบเหตุผลไหมครับว่าทำไมครับ ว่าทำไมพระองค์ท่านทรงโปรดบางชุดเป็นอย่างมากแล้วใช้ซ้ำ และใช้เป็นเวลานาน
เพราะว่า ท่านคิดเขาคิดว่าคงไม่จำเป็นที่จะต้อง ตัด ใหม่ๆซึ่งจะเปลืองเปล่าๆ
ครับ ครับผม
เพราะ เนื้อผ้าก็ยังใช้ได้
ครับ
แล้วสิบกว่าปีนี้ท่านยังทรงเก่าอยู่ตลอด
ครับ
ท่านทรงท่านโปรดมาก
ครับผม
แล้วทรงสบาย
ครับ
ถือว่าคิดว่าทรงสบายมาก
ครับอาจจะเหมือนเอ่อบางคนก็บอกว่าจะมีชุดเก่งที่ตัวเองใส่แล้วรู้สึกสบายแล้วก็ไม่อยากจะทิ้งอะไรอย่างนั้นด้วยนะครับ
โปรด น่าถูกครับถูกครับถูก ครับครับ
ครับแล้วขนาดของของของพระองค์ขององค์ท่านนี้ต้องมีการเปลี่ยนการแก้บ่อยไหมครับ
ส่วนมากที่ไปเข้าเฝ้านี่ก็ส่วนมากปีละครั้งครับ
ครับ
ที่ก่อนจะวันเฉลิมนะฮะ
ครับผม
อาจจะไปลองชุดพวกชุดสวนสนาม
ครับ
เป็นชุดกรมราชลักษณ์องค์กรมหนึ่งนะฮะ
ครับ
ที่ไปวัดที่จะเปลี่ยนแปลงว่าท่านถ้าท่านขยายอ้วนขึ้นเนี่ยก็ต้องไปวัดไปแก้ถวายท่าน
ครับ ครับ แล้วคุณสมภพเป็นผู้ที่ดำเนินการเองทั้งหมดเลยไหมครับ
ครับครับ
วัดพระองค์แล้วก็
ต้องมาวัดพระองค์แล้วก็เย็บ
ครับ ทุกขั้นตอนไหมครับต้องทำเองหมดไหมฮะ
ทุกขั้นตอน ส่วนมากเลยครับทุกขั้นตอนครับ
ครับ ครับผมมีภาพที่นำมาด้วยนี่คือภาพอะไรที่ให้เราได้ชมกันครับ ครับ
อันนี้เป็นภาพ ที่ท่านทรงออกแบบ
ครับ
เสื้อยืด ที่ศูนย์ทองแดงนะฮะแล้วก็
ครับผม
สององค์ที่ท่านโปรดที่ท่านทรง
ครับ
ทุกวัน
เสื้อยืดองค์นี้นะครับ
ครับ
ที่มีภาพคุณทองแดง ครับ
ท่านจะทรงออกแบบเองทั้งสององค์เบเซอร์
ครับ ครับ
ที่มีตราทองแดง
ครับ
นะฮะ
แบบนี้ ครับ อย่างเสื้อที่เป็นเหมือนเสื้อยืดนี่คือทางร้านมีส่วน ตัดเย็บด้วยไหมครับ
ส่วนมากท่านจะ ส่งที่โรงงานเย็บ
เป็นที่โรงงานใช่ไหมครับ
โรงงานนะผลิตนะ
ครับเพราะที่ร้านนี่คือ ฉลองพระองค์ที่ที่ทางร้านยูไลได้ ตัดถวายพระองค์ท่านนี่คือจะเป็นมีอะไรบ้างครับมีเสื้อพระราชทานเสื้อเชิ้ต
อ่า เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตจะเป็นนี่ฮะเสื้อเชิ้ต
แล้วก็ ครับ
เสื้อเชิ้ตรับรอง
ครับเสื้อเชิ้ตลำลอง
เชิ้ต
ครับ ครับเดี๋ยวดูภาพ
อันนี้ฮะรับรอง
นะครับเสื้อเชิ้ตลำลองแล้วก็สูทด้วยใช่ไหมครับ
สูทแล้วก็มี dressing gown
ครับ
dressing gown อันนี้ฮะขนหนูพระองค์ขนหนูที่ท่านทรงโปรด
ครับ อ๋อ ครับ
ที่จะ เป็นผ้าผ้าไทยนะฮะเป็นผ้าของมพัด
ครับ ครับ
ซึ่งผลิตเมืองไทย
ครับผม
แล้วก็ใช้ขนหนู
ครับ
ซึ่ง ราคาถูก
ครับ
สำหรับวัสดุ
ที่ภาพนี้นะครับที่ภาพครับถ้าถามถึงความภาคภูมิใจส่วนตัวของคุณสมภพที่ได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทตั้งแต่อายุสิบแปดจนถึงณปัจจุบันนี้ มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณยังไงบ้างครับ
ผมและครอบครัวมีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างมากที่สุดหาไม่ได้เลยเพราะว่า
ครับ ครับ
ถ้าผมได้ได้รับใช้ก็ไม่มีวันนี้ทุกวันนี้ครอบครัวผมที่
เพราะอะไรครับ
พวกครอบครัวผมมาจากความลำบากพ่อแม่ก็ไม่ใช่ไม่ร่ำรวย
ครับ ครับ
ก็สร้างมาจาก มือเปล่าเหมือนกัน
อืม
ทุกวันนี้ที่ผมได้รับใช้
ครับ
ถวายรับใช้ท่านเนี่ย ก็เป็นพระพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดเลยในชีวิตนะ
ครับ ครับและสิ่งที่ได้ ดำเนินดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทนี้คืออะไรบ้างครับในแง่ของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของคุณสมภพเอง
ก็ผมพยายามให้ผมและครอบครัวให้ทำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงคือรู้จักออมรู้จักใช้อันไหนสิ่งที่จำเป็นและไม่จำเป็นนะ
ครับ ครับ
ให้ประหยัดไว้ก่อน เพราะไม่ทราบว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะจะมี เหมือนวันนี้ไหม
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับต้องขอบพระคุณมากนะครับที่วันนี้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้เราได้ฟังและเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็คงจะมีความคิดเดียวกันคือสิ่งใดที่เราสามารถดำเนินรอยตามเบื้องพระเบื้องพระยุคลบาทสิ่งที่พระองค์ท่านทรงได้แนะนำพวกเราไว้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับขอบคุณคุณสมภพหลูนาประเสริฐครับแห่งห้องเสื้อยูไลครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ดี ครับ
ครับ